ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตลาดนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกทีมต่างก็เตรียมเสริมทัพขุมกำลังให้พร้อมนะครับสำหรับการตะลุยฤดูกาลอันแสนหนักหน่วง แน่นอนครับว่าในบรรดาทีมเหล่านั้นย่อมรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ซึ่งทั้งคู่ยังมีสิ่งที่ต้องการนั่นก็คือการเสริมขุมกำลังในแผงกองกลางนะครับ และทั้งคู่ก็ดันไปเล็งนักเตะคนเดียวกันอีกต่างหาก นั่นก็คือไรอัน กาเวนเบิร์ชนะครับจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง ทำไมทั้งสองทีมถึงอยากได้ตัวกาเวนเบิร์ชนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับออกสตาร์ทด้วยกันมี หก คะแนนและก็ เจ็ด คะแนนตามลำดับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับทั้งคู่ก็มีปัญหาในแผงกองกลางด้วยกันทั้งคู่แมนยูไนเต็ดนั้นขุมกำลังสำรองในแดนกลางมีปัญหาส่วนลิเวอร์พูลก็ต้องการเปลี่ยนถ่ายแผงกองกลางที่เริ่มโรยลาไปซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับทั้งสองทีมก็เสริมทัพในตำแหน่งกองกลางด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยแมนยูไนเต็ดซื้อเมสันเมาท์มาจากเชลซีส่วนลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาจากไบรตันนะครับแล้วก็โดมินิกสบอสโซไลจากไลป์ซิกรวมถึงได้วาตารุ เอ็นโดกองกลางเลือดซามูไรนะครับมาจากสตุตการ์ดอีกต่างหากแม้ว่าพวกเขาจะต้องเสียฟาบินโญและก็จอร์แดนเฮเดอร์สันไปโกยทองที่ซาอุก็ตามจากที่สื่อคาดการณ์ก่อนหน้านี้นะครับทั้งสองทีมทั้งแมนยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลนั้นต้องการมิดฟิลด์เกมรับเบอร์หกนะครับแมนยูต้องการตัว standby ของคาเซมิโร่ในยามที่ตัวของคาเซมิโร่นะครับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนหรือเอาไว้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนสลับกับคาเซมิโร่ลงเล่นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอาการล้าจนเกินไปส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นนะครับสื่อต่างๆล้วนมองว่าวาตารุ เอ็นโดตัวเดียวนั้นไม่เพียงพอสำหรับขุมกำลังนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์เกมรับแต่กลับเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อทั้งคู่กลับเล็งเป้าไปที่ไรอันกาเวนเบิร์ชนะครับที่เป็นมิดฟิลด์ที่ถนัดในเชิงรุกมากกว่าโดยแมนยูที่ตกลงสัญญาส่วนตัวกับโซเฟียนอัมราบัตได้แล้วแต่ก็ยังไม่ยื่นข้อเสนอให้กับฟิออเรนติน่านะครับก็เพราะต้องการโฟกัสในการล่าตัวกาเวนเบิร์ชก่อนเหตุผลที่ทั้งสองทีมต้องการไรอันกาเวนเบิร์ชนะครับเพราะว่าข้อแรกนะครับกาเวนเบิร์ชนั้นเป็นนักเตะที่อยู่ในสถานะที่สามารถย้ายทีมได้นะครับแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้ถูกบาเยิร์นมิวนิกขึ้นบัญชีขายก็ตามแต่บาเยิร์นเองก็ไม่ได้หวงแหนและอยากเก็บไว้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าสถานะของกาเวนเบิร์ดนั้นตกเป็นตัวเลือกลำดับสุดท้ายในแผงมิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งกรณีนี้เจ้าตัวก็ออกมาบ่นหลายต่อหลายครั้งในฤดูกาลที่แล้วนะครับว่าต้องการโอกาสในการลงเล่นเยอะกว่านี้แล้วก็อยากย้ายทีมแถมฤดูกาลนี้นั้นนะครับกาเวนเบิร์ดก็ดูไม่ค่อยเข้ากับแท็กติกของโทมัสทูเคิลเท่าไหร่นักนะครับและเจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าอนาคตของเขากับบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่แน่ไม่นอนว่าเขาจะอยู่ต่อหรือเปล่าในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับส่วนเหตุผลข้อต่อมานะครับแม้ว่าไรอันกาเวนเบิร์ดจะตกเป็นตัวเลือกลำดับสุดท้ายในบาเยิร์นมิวนิกนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ากาเวนเบิร์ดนั้นถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่มีพรสวรรค์สูงมากคนหนึ่งของยุโรปเลยทีเดียวโดยการจ่ายบอลสร้างสรรค์เกมอันยอดเยี่ยมของเขานะครับราวกับปอป็อกบาในช่วงวัยรุ่นทำให้เอริกเทนฮากซึ่งเคยร่วมงานกันมาแล้วนะครับที่อาแจกอยากได้เขากลับมาร่วมทีมอีกครั้ง ซึ่งเราอาจจะมองได้ว่าเขาจะเป็นตัวแทนของคริสเตียน เอริกเซนในระยะยาวก็ได้นะครับ เพราะเอริกเซนเองก็อายุอานามเริ่มจะเยอะแล้วแถมมีปัญหาเรื่องหัวใจอีกด้วย ส่วนเจอร์เกนคลอปนั้นก็อยากได้ตัวของกาเวนเบิร์ชมาเพื่อเป็นตัวแทนของเตียโกอาคันทาร่านะครับที่ก็ยังไม่รู้อนาคตว่าฤดูกาลหน้ายังจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อหรือเปล่าแถมตัวเตียโก้นั้นก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ตลอดด้วยนะครับซึ่งว่ากันตามตรงนะครับสถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างจะได้เปรียบลิเวอร์พูลอยู่พอสมควร เนื่องจากความสัมพันธ์ของเอริกเทนฮากนะครับผู้ที่เคยปลุกปั้นไรอันกาเวนเบิร์ชสมัยอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมมาแล้วนะครับและก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของสโมสรนั้นนะครับตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกก็ให้ความสนใจในตัวของสกอตแม็กโทมิเนอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกต้องการมิดฟิลด์ที่สามารถเล่นเกมรับได้ดีเพื่อมาเป็นตัวสำรองของคอนราดไลเมอร์แล้วก็เลออนโกเรสกานะครับเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมไหนจะได้ตัวกาเวนเบิร์ดไปและที่สำคัญกาเวนเบิร์ดจะได้ย้ายออกจากบาเยิร์นหรือเปล่าหรือเขาจะต้องทนอยู่เป็นตัวสำรองอีกหนึ่งฤดูกาลก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ